Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกันตามนัดเวลาเดิมดีๆแบบนี้อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะกับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์ค่ะในรายการ Coming Soon นะคะเรายังคงอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องค่ะกับความเคลื่อนไหวของผังโปรแกรมคุณผู้ชมต้องห้ามพลาดกันเลยละค่ะเพราะว่าถ้าพลาดแล้วมีหนังเลื่อนไปรอเก้อที่โรงจะหาว่าน้ำไม่เตือนไม่ได้นะคะซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะยังคงมีหนังมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกเช่นเคยนะคะว่าแต่ว่าในแต่ละช่วงนั้นมีอะไรบ้างไม่อยากรอช้าแล้วถ้าพร้อมแล้วไปลุยพร้อมๆกันเลยค่ะ
Coming soon.
กำหนดวันฉายใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้ของหนุ่มทอมฮอลแลนด์กับเดซี่บริดลีย์กับเรื่องราวของพวกเขาบนโลกอนาคตโลกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคประหลาดโลกที่ประชากรผู้หญิงนั้นต้องล้มตายไปกับโรคนี้จนเกือบหมดสิ้นค่ะส่วนผู้ชายที่เหลืออยู่นะคะก็มีอาการประหลาดค่ะคือทุกๆความคิดของพวกเขานั้นจะถูกถ่ายทอดออกมาให้ได้เห็นจนเรียกได้ว่าโลกนี้นั้นไม่มีความลับใดๆเลยแหละค่ะจนวันหนึ่งค่ะทอดและสุนัขคู่ใจของเขานะคะได้บังเอิญเจอกับวิโอลามนุษย์ผู้หญิงคนแรกในชีวิตซึ่งการปรากฏตัวของเธอนั้นทำให้เขาต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆและนำไปสู่การตามหาคำตอบและยับยั้งเหตุการณ์ร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะใน Chaos Walking ค่ะ
Be quiet. I'm trying, I'm trying.
Chaos Walking นำแสดงโดยทอม ฮอลแลนด์ เดซี่ บริดลีย์ แมตต์ มิกเดลเซน และซินเทีย เอริโวกำกับการแสดงโดยดักไลแมน เริ่มฉาย 11 มีนาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นหนังไทยค่ะหนังผีไทยของเราซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น 3 เรื่องสั้นนะคะโดยเรื่องแรกเป็นเรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มผู้ที่มีความลับมากมายซ่อนอยู่ทำให้เขานั้นต้องเจอกับเรื่องราวสยองขวัญบนรถแท็กซี่ในระหว่างทางกลับบ้านค่ะเรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องราวของนักเขียนนิยายสยองขวัญที่ต้องพบกับความน่ากลัวเกินกว่าที่เขานั้นจะจินตนาการหลังจากที่ได้รับอีเมลปริศนาเกี่ยวกับตำนานสมุดใบลานค่ะส่วนตอนสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ต้องการจะหาคำตอบของเรื่องราวสุดสะพรึงในโรงแรมผีดุและอยากที่จะปลดปล่อยวิญญาณร้ายค่ะใครชอบแนวนี้นะคะรอติดตามกันได้เลยค่ะในเรื่องผีเล่าค่ะ เรื่องผีเล่านำแสดงโดยอารักษ์อมรสุภสิริ ปรินสุภารัตน์ กันรานวงศ์ชจรไกล และสรพงษ์ชาตรีกำกับการแสดงโดยสุภกรเหรียญสุวรรณ เริ่มฉาย 11 มีนาคมนี้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะนี่ถือว่าเป็นการเปิดตัวเซียนักร้องนักดนตรีชื่อดังในฐานะของนักเขียนและผู้กำกับเป็นครั้งแรก แล้วก็สามารถทำให้หนังนะคะได้เข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำในปีนี้ไปถึง 2 สาขากันเลยทีเดียวค่ะทั้งภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในสาขา musical หรือ comedy และนำหญิงยอดเยี่ยมจากเคทฮัดสันซึ่งเธอจะมารับบทซูนะคะที่อยู่ๆนั้นต้องมาเป็นผู้ดูแลน้องสาวต่างพ่อที่เป็นออทิสติกไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูดได้ค่ะ ซึ่งบทน้องสาวนี้นะคะก็ได้แมดดี้ซิกเลอร์สาวน้อยที่เคยเต้นใน MV เพลง Chandelier ของเซียนั้นกลับมาแสดงนำกันด้วยค่ะ รอชมกันได้นะคะใน Music ค่ะ
We can take it higher.
Music นำแสดงโดยเคท แฮนเซน แมดดี้ ซิกเลอร์ และเลสลี่ โอดอม จูเนียร์กำกับการแสดงโดยเซีย เริ่มฉาย 11 มีนาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
แอนิเมชันที่ทั่วโลกนั้นต่างรอคอยกันที่สุดในตอนนี้นะคะก็คงต้องเป็นเรื่องนี้เลย Raya and the Last Dragon ค่ะ ซึ่งตัวอย่างล่าสุดนะคะที่ได้ปล่อยออกมาเราได้เห็นอะไรมากกว่าตัวเก่าหลายอย่างเลยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักอย่างรายาและเหล่าบรรดาเพื่อนร่วมแก๊งนะคะ ที่จะมาร่วมเดินทางเพื่อออกตามหามังกรกัน และก็ได้เห็นหน้ามังกรที่ตามหากันด้วยแหละค่ะรวมไปถึงฉากบู๊แอคชั่นที่ตื่นตาตื่นใจ และความอลังการของฉากต่างๆ ของเมืองลึกลับที่ถูกสมมุติขึ้นในชื่อกุมันตรา ซึ่งเธอและลูกทีมนะคะจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ความตื่นเต้นต่างๆ รอคุณผู้ชมอยู่นะคะ ไปดูกันได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ กับ Raya and the Last Dragon รายากับมังกรตัวสุดท้ายค่ะ
รู้สึกภูมิใจมาก ๆ เพราะเป็นแอนิเมชันที่ผสมผสานความเป็นไทย และอาเซียนตลอดทั้งเรื่องเลยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันวันที่ 4 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
Raya and the Last Dragon รายากับมังกรตัวสุดท้ายพากย์เสียงโดยเคลลี่มารีทรานและอควาฟินากำกับโดยดอนฮอลและคาร์ลอสโลเปสเอสตราดาฉายแล้ววันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะพบว่าคุณผู้ชมต้องตายแล้วตายเล่าตายอยู่ได้ตายทุกวี่วันตายทุกเมื่อเชื่อวันคุณผู้ชมจะทำกันยังไงคะแต่สำหรับรอยพูเวอร์นะคะอดีตเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจที่ปลดประจำการแล้วแล้วก็เขานั้นเริ่มชินซะแล้วล่ะค่ะชินจนเบื่อเลยก็ว่าได้นะคะแต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะเขาได้รับการติดต่อจากภรรยาของเขาที่เขาคิดว่าเธอนั้นได้ตายไปแล้วและนี่ก็คือเบาะแสแรกที่ทำให้เขานั้นอยากจะเอาชนะและพยายามสืบหาเบื้องหลังการตายวนลูปของเขาในครั้งนี้ค่ะซึ่งเขาจะหลุดจากลูปนรกครั้งนี้ได้หรือไม่จะต้องตายวนซ้ำต่อไปหรือเปล่าต้องไปดูกันนะคะใน Boss Level Boss มหากาฬฝ่าด่านนรกค่ะ
Do this all day.
Boss Level บอสมหากาฬฝ่าด่านนรกนำแสดงโดยนาโอมิ วัตส์ เมล กิบสัน แฟรงค์ กริลโล และแอนนาเบล วอลลิส กำกับการแสดงโดยโจ คานาฮานฉายแล้ววันนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นหนังแอคชั่นของป๋าเหลี่ยมค่ะที่ตอนนี้อายุอานามเนี่ยก็ใกล้จะ 70 เข้าไปแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าเขาจะเกษียณจากหนังแนวนี้นะคะตราบใดที่ร่างกายยังไหวยังไงเราคงจะได้เห็นเขาบู๊อยู่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะซึ่งผลงานชิ้นล่าสุดของเขาในเรื่องนี้นะคะก็ใกล้เคียงกับเค้าโครงชีวิตของเขาเลยในเรื่องของการอยากพักจากวงการหนังบู๊บ้างนะคะในเรื่องนี้ค่ะเขารับบทจิมแฮนเซนอดีตทหารเรือที่อยากจะหนีความวุ่นวายแล้วก็ไปใช้ชีวิตเงียบๆอยู่ในฟาร์มแต่ก็บังเอิญนะคะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอันตรายระหว่างเข้าไปช่วยสองแม่ลูกค่ะแต่จะทำยังไงได้ล่ะคะในเมื่อเลือกแล้วว่าจะช่วยอย่างเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องไปให้สุดค่ะใน The Marksman คนระห่ำพันระอุค่ะ
Looks like you had a little incident. Yeah.
The Marksman คนระห่ำพันระอุนำแสดงโดยเลียม นีสัน เจคอบ เปเรส แคทเธอรีน เวนนิก และเทเรซา รุยส์กำกับการแสดงโดยโรเบิร์ต ลอเรนซ์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ
Coming soon.
และเราก็มาถึงช่วงนี้นะคะกับการแนะนำหนังดีๆในช่วงของ True ID Playlist ค่ะและก็เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของหนังเรื่อง Raya and the Last Dragon รายากับมังกรตัวสุดท้ายที่เข้าฉายในสัปดาห์นี้นะคะน้ำก็เลยเลือกเอาหนังที่เกี่ยวกับมังกรมาฝากกันค่ะจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะกับ How to Train Your Dragon อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกรปี 2010 ค่ะภาคที่ 1 เลยนะคะสำหรับจุดเริ่มต้นการผจญภัยของฮิคคับไวกิ้งหนุ่มน้อยวัยทีนกับโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองในการเข้าฝึกการต่อสู้กับมังกรแต่จากศัตรูกลับกลายมาเป็นเพื่อนซี้และกลายเป็นการพลิกโอกาสที่จะสร้างอนาคตใหม่ของชนเผ่าไวกิ้งทั้งหมดด้วยละค่ะ
This is Burke.
และต่อกัน เลยนะคะกับภาค
Life here is amazing.
2 How to Train Your Dragon 2 อภินิหารไวกิ้งพิชิตมังกร 2 ในปี 2014 ค่ะ หลังจากที่ชาวไวกิ้งนะคะอาศัยอยู่กับมังกรอย่างสงบสุข แต่ก็ถึงคราวที่ต้องเจอกับปัญหาอีกครั้ง เมื่อถูกก่อกวนจากดราโก้ผู้กระหายอำนาจทำให้ฮิคคับและเขี้ยวกุดมังกรคู่ใจต้องร่วมมือกันจัดการไปพร้อมๆกันกับการตามหาแม่ที่หายสาบสูญอีกด้วยแหละค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะกับ Pete's Dragon พีทกับมังกรมหัศจรรย์ปี 2016 ค่ะ เรื่องราวของพีทเด็กชายวัย 6 ปี ที่สูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เล็ก และใช้ชีวิตอยู่ในป่าเพียงลำพังร่วมกับมังกร ชื่อเอเลียตเพื่อนต่างสายพันธุ์ที่ไม่มีใครเชื่อว่ามีอยู่จริง จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เรื่องราวของเขาดังไปถึงหูของเกรซเจ้าหน้าที่ป่าไม้หญิง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสืบหาความจริงบางอย่าง พร้อมๆไปกับการผจญภัยค่ะ
You're very brave. Did you know that?
นี่ก็เป็นเพียงบางส่วนที่น้ำเลือกมาแนะนำ เท่านั้นนะคะยังไงคุณผู้ชม
You might be the bravest boy I've
สามารถเข้าไปเช็คดูการเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชัน True ID ค่ะยังมีความบันเทิงอีกเพียบเลยรอคุณผู้ชมอยู่นะคะ มากันในช่วงนี้นะคะกับเกมร่วมสนุกประจำสัปดาห์ค่ะวันนี้มาจากเรื่องรายา and the Last Dragon รายากับมังกรตัวสุดท้ายซึ่งคำถามที่เราจะถามนั่นก็คือมังกรตัวสุดท้ายที่รายาออกตามหามีชื่อว่าอะไรถ้าหากทราบคำตอบแล้วนะคะส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยค่ะที่รายการ Coming Soon เลขที่ 118/1 อาคารทิปโก้ชั้น 10 ถนนพระราม 6 แขวงพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพ 10400 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดที่น้ำเอามาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะส่วนในสัปดาห์อื่นๆน้ำจะมีอะไรมาอัปเดตคุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกต้องรอดูกันนะคะกับทั้ง 3 ช่องทางของเรากันเลยไม่ว่าจะเป็น True Vision ช่อง True Insight และ True Movie Hits และกับอีกช่องทางหนึ่งนะคะกับ True ID ค่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะยังไงก็อยากจะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านและก็หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะน้ำและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
Coming soon.